คนที่ให้บอลแม่นขนาดนี้เป็นของทุกคนนะครับตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยก็ต้อนรับความสดชื่นกันไปเลยสำหรับ FC นะครับที่เราติดตามแนวทางผมในหน้าช่องนะครับ3คู่ที่ลงไว้ให้บนโครเอเชียครับลองเดนมาร์กแพ้ไม่ขาดเกิน2ประตูและให้มองอย่างโปรตุเกสนะครับหวานฉ่ำๆกันไปเลยสำหรับเพื่อนนะครับที่ตามผมหน้าช่อง3ตัวนะครับและในหมู่บ้านของเรานะครับ signature สำคัญเลย มาเต็มมาครบมายกกระดานกันไปเลยครับตัวเน้น3ตัวลงไว้ให้มาเต็มมาครบอัลบั้ม3ที่วางไว้ให้เพื่อนๆนะครับอีก3ชุดโอ้โหแม่งโคตรจะสุดเลยครับฟินจัดๆเลยสำหรับแนวทางในหมู่บ้านของเรานะครับหวานๆฉ่ำๆกันไปเลยยินดีกับสมาชิกนะครับหลายๆช่องทางด้วยละกันครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่ได้ตามผมในหมู่บ้านหรือว่าหน้าช่องเองเนี่ยสดชื่นไหมเต็มเครื่องไหมครับขอ1คอมเมนต์เนี่ยให้ Guneasport หน่อยละกันนะครับว่าได้ตามผมเนี่ยฟินจัดกันเนี่ยขนาดไหนขอแค่1คอมเมนต์ให้หน่อยละกันครับส่วนนี้แนวทางฟุตบอลนะครับหยิบยกมาฝากเองเนี่ยยูฟ่า เนชั่นส์ลีกครับ3คู่เน้นๆหนักๆเทหน้าตักตามกันมาได้เลยครับก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกันนะครับฝากกดติดตามกดหัวใจนะครับบันทึกคลิปเพิ่มรายการโปรดและก็คอมเมนต์นะครับมาพูดคุยกันได้เลย คู่แรกวันนี้นะครับเป็นทีมชาติฟินแลนด์เองเนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนพวกด้านทีมชาติอังกฤษครับบอลแรงจูงใจสูงกับบอลที่ไม่มีอะไรต้องลุ้นครับตกรอบ 100% สำหรับเจ้าบ้านอย่างฟินแลนด์เองเนี่ยผลงานขี้เหร่จัดเลยครับในการเสียสกอร์เนี่ยก็ถือว่าสูงเหลือเกินครับเฉลี่ยต่อเกมแทบจะ2ประตูแทบทุกเกมเลยครับวันนี้มาเจอทีมชาติอังกฤษนะครับบอลแรงจูงใจสูงต้องการแต้มเหลือเกินนะครับสำหรับทีมชาติอังกฤษครับวันนี้ก็นำทัพมาโดยนะครับพวกวัตกินจูดเบลลิงแฮมนะครับแจ็คกรีลิชโคพาเมอร์กาลเกอร์ดีคันไลท์เองเนี่ยกระแสวันนี้ในการเปิดขึ้นมาในเกมเยือนเนี่ยถือว่ารุนแรงพอสมควรเหลือเกินนะครับแต่ว่าในการเปิดแรงทุกคนก็ต้องเข้าใจครับว่าทีมชาติอังกฤษเองเนี่ยดีกรีคุณภาพนักเตะผู้เล่นและแรงจูงใจวันนี้มันสูงมากๆครับวันนี้ตัวแรกเน้นเน้นหนักหนักทีมชาติอังกฤษครึ่งแรกได้เลยครับกระแสครึ่งแรกแม่งโคตรสวยครับวันนี้ตัวแรกเราเชียร์ที่ทีมชาติอังกฤษครึ่งแรกได้เลยครับส่วนคู่ต่อมาเองเนี่ยเป็นทีมชาติออสเตรียครับเจอนอร์เวย์นอร์เวย์การันตีเข้ารอบ 100% ครับส่วนออสเตรียต้องลุ้นนะครับนะคือคู่นี้เรทในการเปิดขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสออกได้3หน้าเนี่ยค่อนข้างสูงเหลือเกินครับออสเตรียดีกรีเองเนี่ยจะดูดีกว่านอร์เวย์ครับแต่ผลงานในการเจอกันมาเองเนี่ยก็ต้องยอมรับจริงๆครับนอร์เวย์เองเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีกว่าครับของราฟรังนิกเองเนี่ยของออสเตรียเนี่ยมันเพิ่งมาดีในปี2ปีที่ผ่านมานะครับวันนี้คู่นี้ในการเปิดขึ้นมาเนี่ยโอกาสออก3หน้าสูงมากๆครับวันนี้ผมมองว่านอร์เวย์วันนี้มาประคองประคองเล่นเกมรับแน่นอนครับ1แต้มวันนี้ก็การันตีอันดับ1ของกลุ่มอยู่แล้วครับวันนี้คู่นี้ต่ำๆเต็มปอดได้เลยไม่เกิน3แน่นอนครับ ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นทีมชาติกรีซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเองเนี่ยก็ได้นะครับเนี่ยไอซ์แลนด์ครับชาตินี้เจอกันทีไรเองเนี่ยกรีซนะครับเก็บไอร์แลนด์ขาไปขากลับนะครับโอ้โหต้องบอกว่ากระแสของกรีซในการเปิดขึ้นมาวันนี้นะครับอาจจะดูเบาๆแต่ภายในของพวกเขาเองเนี่ยก็แอบขี้เหร่เหมือนกันครับแต่เรทแบบนี้ต้องเข้าใจด้วยว่ากรีซมันการันตีอันดับหนึ่งแทบจะ 100% อยู่แล้วนะครับมาเจออย่างไอร์แลนด์ที่ต้องการแต้มเหมือนกันแต่ไอร์แลนด์ผมมองว่า ไม่ได้ไปต่อแน่นอนครับโอ้โหเรทแบบนี้ผมบอกเลยว่ามีโอกาสออกสามหน้าสูงก็จริงครับแต่ต้องบอกว่าคุณภาพของทีมผู้เล่นอันดับของ ranking ชาติเองเนี่ยกรีซดูดีกว่าครับโอ้โหต้องบอกว่าแท็กติกของเขาเนี่ยก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองนัดสุดท้ายเล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับผมมองว่าวันนี้เองเนี่ยกรีซมีโอกาส3แต้มเนี่ยสูงมากครับวันนี้เน้นหนักๆตัวที่3เนี่ยอย่างกรีซได้เลยครับใครชอบก็ตามผมมาแล้วกันนะครับเมื่อวานก็จัดหนักจัดเต็มแล้วกันครับดูผลงานเอาแล้วกันเนาะโอ้โห ตัวเน้น3คู่ที่ฝากไว้ให้ FC หน้าช่อง TikTok หวานฉ่ำๆกันขนาดนี้ครับในหมู่บ้านผมไม่ต้องพูดถึงเลยทั้งเน้นทั้งวีตัววอเตอร์ดีๆหรือว่าชุดอัลบั้ม3โครงไก่3ตัวที่วางไว้ให้3ชุดเนี่ยมาเต็มมาครบกันไปเลยครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่ได้ตามผมและอยู่ในบ้านอยู่แล้วสดชื่นไหม เต็มเครื่องไหมครับ1คอมเมนต์ให้ Guneasport หน่อยละกันครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่อยากได้เดินทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องก็มาเจอกันได้เลยใต้คอมเมนต์ไม่ก็ปัดขวาที่หน้าช่องได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน